นี่นะครับ ก็คือข้อดีนะครับ เพื่อนๆข้อครับชมต้นมันสวยๆไปเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ มาพบกับ กับผม ช่อง YouTube น้อยๆนะครับ วันนี้ผมพามาดูมันสำปะหลัง วันนี้ก็ มาให้นำยศครับ มันแปลงนี้ก็ ปลูกวันที่ สิบแปด กันยายนครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ ก็ตอนนี้ อายุของเขาก็ได้ สี่เดือน ยี่สิบสองวันครับ ก็คือ หลังจากปลูกฝนไม่ตกเลยสักทีนะครับ ก็เลย ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ แต่ถามว่า ดีกว่าปีแล้วครับ ดีกว่าปีแล้วเยอะ เพราะว่าปีนี้ก็ก็คือได้รองพื้นนะครับเนาะ คือได้รองพื้น ก็คือไม่ได้ใส่ขี้ไก่เม็ดนะครับ ก็คือรองพื้นโดยปุ๋ย สิบห้า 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 นะครับ ไร่ละครึ่งกระสอบ พื้นที่แปลงนี้ก็ประมาณ สามไร่กว่าๆครับ ก็คือ ผมใช้ไป รองพื้นไป ก็คือ รองพื้นไปสองกระสอบครับ พื้นที่ประมาณสามไร่ครึ่งเนาะ ก็คือผลที่เห็นก็คือดีกว่าปีที่แล้วครับ เห็นไหมครับ ผลโดยรวมก็คือใบร่วงหมดเลยนะครับ ใบเขาเริ่มใบร่วง ตั้งแต่ปลูกมา สี่เดือน ยี่สิบสองวันครับ ต้นเขาก็จะโตประมาณนี้ครับ ก็เคียงประมาณเคียงคอผมแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ ความสมบูรณ์ก็ถือว่า คือเขาได้ ได้ปุ๋ยจากปุ๋ยรองพื้น ปุ๋ยสิบห้าเสมอนะครับเนาะ วันนี้ผมก็ มาให้น้ำยศเขาครับ เคยให้น้ำยศไปแล้วครับครั้งหนึ่ง ก็สงสารเขาครับที่ผมมาอัปเดตที่ว่าใบร่วงหมดนะครับเนาะ ตรงนี้คือ อยู่ไกลป่าไม้นะครับเนาะ ไกลรั้วป่าไม้ก็จะโอเคหน่อย ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู หัวมันของเขานะครับ แล้วก็ไปดูการให้น้ำยศนะครับเนาะ ไปชมกันเลยครับ ตามมาครับ ตามมาครับผม ครับ ภาพ ภาพโดยรวมนะครับเนาะ นี่ก็คือ แปลงนี่ แปลงที่ ต้นมันเหี่ยว ต้นมันใกล้จะตายนะครับ ฝั่งนู้นที่เป็นป่านะครับ เพื่อนๆจำได้ไหมครับ ก็คือหลังจากที่เราให้ จากที่เขาใบร่วงหมดเนาะ ผมก็เลยมาให้น้ำหยศครั้งหนึ่งครับ ที่มาอัปเดต ก็คือ ใบร่วงหมดพอเราให้น้ำไปปั๊บเขาก็ฟื้นขึ้นมาครับแทงใบใหม่ หลังจากนั้น มาผมก็ทิ้งเวลานานครับ ไม่ได้มาให้น้ำต่อเนื่องนะครับเนาะ ที่แรกผมให้น้ำเขา เขาก็จะเขียวใบที่ร่วงก็คือเขาจะเขียวรัดขึ้นมาครับให้น้ำไปครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือต้องลงทุนวางสายน้ำหยศนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ครับเพราะว่าฝนไม่ตกสักทีเลย ก็คือช่วยเขาไปก่อนนะครับเนาะ ช่วยเขาไปก่อนเพื่อที่จะให้เขารอดแล้งครับ เพื่อที่จะให้เขาผ่านแล้งไปได้เนาะครับเนาะมันแปลงนี่ก็คือ ก็เนี่ยครับเป็นใบงิกใบงอก็คือ เขาก็ติดเชื้อนะครับไม่เป็นไรครับเราอาศัยปลูก ปลูกไปก่อนนะครับเนาะ ก็ปีนี้ก็ลำบากนักมากครับก็คือปลูกปลูกเป็นพันธุ์อายุสั้นไปก่อนนะครับเนาะ ประมาณเดือนพฤษภามิถุนาเราก็ต้องถอนออกแล้วก็ ปลูกใหม่ครับหรือไม่เราก็จะหว่านเขาเนาะครับแปลงนี้เนาะ หว่านเขา ประมาณสามเดือนสี่เดือนเกี่ยวเขาเสร็จแล้วเราค่อยมาปลูกต่อ แล้วเราก็มาวางน้ำหยศตั้งแต่ครั้งแรกนะครับเนาะไปเลยครับไป ไปดูการให้น้ำหยศครับแล้วก็ไปดูหัวมันเนาะครับเนาะ นี่ครับ แปลงนี้ก็จะให้น้ำหยศครับ ก็ผมติดเครื่องทิ้งไว้นะครับตอนนี้เครื่องก็น่าจะดับแล้วแหละ เราก็มาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ที่ติดเชื้อนะครับ ตัวนี้ไม่เป็นนะครับก็ จะมีเป็นมั่งไม่เป็นมั่งนะครับเนาะ เราก็ไปดู ตามไปดูหัวกันเลยครับ ว่าเขามีหัวหรือยัง อายุสี่เดือนเนี่ย ไม่โดนฝนสักที ลองพื้นปุ๋ย เสมอไปอย่างเดียวนะครับเนาะ ต้นเขาก็ประมาณ เมตรห้าสิบเลยแหละครับประมาณเมตรห้าสิบเซนเนาะ ก็ผมสูงร้อยแปดสิบเอ้ยผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้าครับ ก็ตอนนี้เขาได้ร้อยประมาณร้อยห้าสิบเซนแล้วก็คือ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วเราก็ไปดูหัวกันครับ ไปดูหัวกันเลยครับเขาก็ดินเขาจะแตกจะร้าวนะครับ คือปุ๋ยทางใบยัง ก็ฉีดปุ๋ยทางใบไปแค่รอบเดียวนะครับเนาะ ฉีดปุ๋ยทางใบไปแค่รอบเดียว ก็ยังไม่ได้มาฉีดอีกครั้งเลยก็เหมือนน้ำน้ำก็ให้ไปครั้งหนึ่งแล้ว อันนี้มาให้ครั้งที่สองนะครับ ขออภัยนะครับก็คือยังเป็นหวัดเนาะอากาศเปลี่ยนครับ เราไปดูหัวกันต่อเลยนะครับเนาะ ก็มาชมกันเลยครับ หัวมันสำปะหลัง เออลืมบอกไปครับเพื่อนๆแปลงนี้เป็นระยองห้านะครับ พันระยองห้า คือเขาจะมีกิ่งนะครับกิ่งเหมือน ซี เอ็ม อาร์ นะครับแตกไปนิดนึงเขาจะมีกิ่ง ครับผม มาดูหัวกันเลยครับนี่ครับ ที่ หินแตกๆนะครับระยองห้าครับ โอเคไหมครับ หัวมาแล้วนะครับ จาก ที่เราให้น้ำไปครั้งหนึ่ง ถามว่าการให้น้ำยศนะครับ ก็จะลงทุนหน่อยแต่เรา เราไม่ต้องไปเดินรถบ่อยๆหรือว่าไปฉีดสปริงเกอร์นะครับมันเปลือง ก็แล้วแต่ความคิดนะครับผมก็เลยลงทุนซื้อสายน้ำหยศซะเลย แล้วก็มาให้หลังจากที่เราให้สายน้ำหยศนะครับ เขาก็จะลงเฉพาะบนร่องนะครับเนาะ ก็ประหยัดน้ำไปได้เยอะครับแต่มันก็เปลืองต้นทุน สายน้ำหยศครับแต่สายน้ำหยศถามว่า ปีนี้ก็ไม่แพงครับม้วนละห้าร้อยกว่าบาทเนาะ ห้าร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยแปดสิบบาทอันนี้ผมซื้อสองรูนะครับชนิดสองรู ก็ห้าร้อยแปดสิบบาทต่อม้วน ครับไปดูหัวกันต่อเลยครับ พูดมากไปก็กลัวเพื่อนๆจะรำคาญนะครับนี่ครับ คุยกันสดๆเลยนะครับ นี่ครับหัวเขา โอเคไหมครับมันสี่เดือนครับ นี่นะครับ ก็คือข้อดีนะครับ เพื่อนๆ ข้อดีคือ เราให้น้ำเข้าไปปั๊บหัวเขาจะไม่งอหัวเขาจะไม่คดนะครับเนาะก็คือเขาสามารถแทงรากได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ให้น้ำหยดเข้าไป หัวเขาจะงอจะคดครับ ก่อนที่ผมจะ มาให้น้ำผมมาคุยดูนะครับหัวเขาเล็กๆครับ แล้วหัวเขาก็จะคดจะงอนะครับเนาะ แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับ สิบห้าวันให้ครั้ง เป็นอย่างน้อยนะครับจะดีครับ นี่ครับหัวเขา พันระยองห้านี่คือหัวมาไวมากเลยนะครับผม สุดยอดครับก็ถือว่าโอเคนะครับกว่าเราจะถึงเดือน พฤษภาเราก็หัวหัวเขาก็คงจะใหญ่กว่านี้เนาะ ก็ถามว่า โอเคไหมก็ถือว่าโอเคครับ ก็คือใส่ปุ๋ยไปแค่ครั้งเดียวนะครับเนาะตอนรองพื้น ถ้าอยากให้ดีก็อาศัยทางใบช่วยนะครับ ค่อยมากดยอดช่วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็พามาดูหัวมันสำปะหลัง พันระยองห้าครับ อายุสี่เดือนยี่สิบสองวัน กว่าจะถึง เดือนพฤษภาคมก็ได้หลายเดือนอยู่ครับ ก็ผสมเอาต้นได้อยู่ครับผม โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ขอสรุปเลยนะครับ ก็คือผลสรุปก็คือสรุปว่าการใช้ปุ๋ยรองพื้น ดีมากเลยครับ ก็คือได้ทั้งธาตุหลัก ธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับสามตัวเลยนะครับก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับเขาก็จะได้กินเลยนะครับเนาะ นี่ครับ ก็คลิปนี้ก็จะยาวเกินไปนะครับ เพื่อนๆ ก็สรุปเลยคือการใส่ปุ๋ยรองพื้น ยังไงก็ดีกว่านะครับ ก็คือปีหน้าก็คือ ปีหน้าผมก็จะใส่ขี้ไก่อัดเม็ดรองพื้นไปด้วยนะครับไร่ละสองกระสอบ ถึงสามกระสอบ ถ้าใส่เยอะได้สี่ถึงห้ากระสอบต่อไร่ได้ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าต้นทุนก็ กระสอบหนึ่งก็แค่ร้อยกว่าบาทนะครับ หรือไม่เราจะใส่ขี้ไก่แกบก็ได้ครับ ก็ผลของการใส่ขี้ไก่แกบก็ คือเขาจะได้กินขี้ไก่แกบก่อน แล้วเขาเอ้ยเขาจะได้กินปุ๋ยเคมีก่อน พอปุ๋ยเคมีหมดฤทธิ์ปั๊บเขาก็ได้กินปุ๋ยอินทรีย์จากปุ๋ยขี้ไก่แกบอีกครั้งนะครับเนาะ ก็สรุปก็ดีมากครับ ใส่ควบคู่กันกับปุ๋ยรองพื้นเสมอนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วมาพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ขอบคุณครับผมจะอัปเดต ให้ชม ไปเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ ชมต้นมันสวยๆไปเลยนะครับ